มันกดแบนวันที่29กี่โมงนะ
น่าจะ3 ทุ่มมั้งไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องดูดิ มันคงต้องกลับมาทำคลิปแบบทำไปหมดเรื่อยๆทำแม่งช่างหัวแม่งจะดีไม่ดีเมื่อก่อนมันคิดว่าแบบมันต้องเป็นคลิปที่ดีไง แล้วก็ฐานคนดูแม่ง
ถ้าเราไม่คาดหวังมันก็จะไม่ผิดหวัง
น้อยลง ไม่ได้คาดหวัง ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวัง
เมื่อก่อนพี่ก็ตอนแบบใหม่ๆนี่ก็ทำคลิปแบบทำไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้คิดเหี้ยอะไรอ่ะอยู่ๆแม่งก็เสือกขึ้นฟีดมาเฉยดังเฉย ตอนนั้นอ่ะก็ทำมั่วๆ
ผมถ่อเอาหำอัน
ไหนวะกูลงไปแล้วนี่ ไหนกู
ถ่อเอาหำอันใหญ่โตมโหฬารของผมมาที่นี่เพื่อที่จะมา
ไหนวะ อันไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้แหละ วันที่29ฮะ อ๋อนี่ไง29 5 ทุ่มเกือบอ้าวกูลืมกูกดผิด เวรละ
อ้าว ไอสไปก็ได้
อ่ะลบไปนี่ชายหาดชายหาด ชายหาด
ไปไอสไปเถอะ
ไอ้สไปร์อยู่ไหนอะ
แล้ว
มาร์คทีดิ
เนี่ยใกล้ๆอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่เหรอ เออ
มีคนมานะระวัง
เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่มีบ้างมีบ้าง
ประเด็นการแรกก็ยิงไม่โดน เลย
โอ้โห ไม่ใช่เยอะอยู่แหละแม่งเยอะเลยแหละ เริ่มทำพิษแล้วเน็ตเริ่มทำพิษแล้ว อยู่ข้างล่าง
โอ้เออสวยสวยสวย ได้ใช่ไหมเฮ้ยมันระวังมันมานะ
มาอยู่ มันตายแล้วมันตายแล้วจะออกแล้ว ดีนะไม่ได้ยินเสียงเท้าเลย ระวังนะบังมียาไหม
ให้เอาปืนพกยิงอย่าง ยิงผู้เล่น
ไม่เนี่ย ค่ายนั่นก่อน ไม่มียาเลยเฮ้ย มันจะอยู่ข้างล่าง อ๋อกระสุน เฮ้ยลูกซองอัดลม ไปไปเลย
โอ้ยแม่งขึ้นไม่ได้ รีบๆเอา
มันยิงน่าจะยิงไอสไปอยู่
ปั๊มฟ้าก่อน
ไอ้เหี้ยกูลืมแม่งสแกนยังไงก็ไม่ผ่านอยู่ดิ
ไม่เอา เอา มันไม่วาร์ปเลยวะไปเอาอีไอไป
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในบ้าน
มีคนฆ่าอยู่ปะแต่ว่าเลือดไม่เต็มอ่ะอย่าเพิ่ง
มันมาแล้ว
เลือด
ตายไปแล้วหนึ่ง
สวยสวยสวยเราแป๊บนึงยาก่อน
โอ้ยเฮียแม่งจอยกู
มาแล้วมาแล้ว
จะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้วหนีไปไหนไอ้เฮียตายยกตี้แล้วมึงอ่ะ โดนกูโดนลูกซองอัดลมกูเป็นไงล่ะไอ้โง่ มีตัวมีตัว มียาอยู่มียาอยู่ ระวังนะบัง โอ้ยดีนะบังทิ้งยาไว้นะกูเนี่ย เกือบเดี้ยง
ไอสไปอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอสไปอยู่ไหนวะ
โอ้ย
จะบอกนะมันมีคน
เกือบไปแล้ว
เอา
น่าจะเอาออกไปแล้ว สองอัดลมกู ยอด
เวน
อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
มันด้านนอกอ่ะ เอา
มันน่าจะเอาไปแล้วล่ะ เวนเอ้ย
เกาะไม่เต็มเรื่องไม่เต็มเลย
ไอ้เหี้ยแม่งจอยกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีเกาะ
ไม่มีเลยอะ แม่งจอยกูก็หันแบบไม่ได้ดังใจ เวียนเลย งานงอกแล้วเนี่ย หันช้าเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย หลอนอีกจอยกู แล้วกูคลานเข้าไปไม่ได้ด้วย
โอ้โว้โว้ทั้งคนทั้งไป
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิอีเวน
เวรแล้ว
อุ้ยเกือบตาย
มันมีคนด้วยปะวะนะ ไอ้ไปมันยิงแรงยังวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยบทยิงกู แรงจัดเลยมันยิงแม่นด้วย
ระวังระวัง
โอเคโอเคกำลังเดินมา
มัน ทำให้บอทโหดขึ้นเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
โดนนิดเดียวเกือบตายคืออะไรวะ
เอ
ของเราไม่พร้อมไปฟาร์มของ
อปืนก็ไม่มีกระสุนเอ้ยกระสุนก็ไม่มี ยาก็ไม่มีเวนเอ้ย มีเหี้ยแล้วกู
ใช่เหรอวะมันยิงแรงยังอะ
อ่ะแล้วเน็ตก็ ยิงแรงมากอ่ะ ยาก็อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย โอ้มี
โว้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 
โอ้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  อุ้ยเอาบังเอาเลยเอามาเอามัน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 มันจะตายแล้ว ไอเวน กว่าจะได้นะมึงเนี่ย เฮ้ยมันแจกเกราะวะ ตัดด้วย
โว้โว้โว้
ช่วยชุบหน่อยสิอีหลุดอีตูดใหญ่อีเวน
เออมันให้เกาะมันให้สเปซ
แล้วเดี๋ยวโอ้โหมึงโง่จริงเนี่ยแทนที่จะค่อยๆโยน
แม่งรีบโยนจะ เอาแล้วไปหา
ไม่มีใครดูเลยเว้ย โอเค
โอ้มันก็ออกจริงๆ ยืนบังแม่งแหละ
อ่ะมาเดี๋ยวกูเก็บอันนี้กันอ่ะให้พี่เก็บเอง
พี่เก็บ อันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้โหวงมาไอ้เหี้ยเอ้ย เอาแล้วโอ้โหแล้วบังไอ้เวรเอ้ย
ไอ้นี่มันอยู่ไหนเนี่ย
ลงทำไม มันอยู่ข้างล่างอะแต่ว่าวงมาแล้วเนี่ยเอาไงดีเนี่ย
ไปเอาเหอะไปเอาก็ได้ปะ
ไป
หรือว่าไม่ต้องดีวะ
ไม่รู้อะอยู่ข้างล่างโอ้ยโอ้โห
ไปก็ได้ปะ เร็ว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 มียาด้วยเวรแล้ว แต่น่าจะไปห้องนั้นน่าจะมียาเอาใกล้เดียวเองนี่หว่านึกว่าจะไกล
เดี๋ยวมันน่าจะมียาในนั้นน่าจะมียาอยู่
แหลก
โดนไอ้นั่นมึงเอาบังอะเมื่อกี้ไอ้เวน โอ้อะไรอ่ะฮันติ้งเวนเนี่ย เอาเกราะ เก็บเลย มีแต่ปืนพกส้นตีนอะไรเนี่ย what the fuck
ไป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 
โอเค ไปเถอะ ขึ้นทางนี้แหละบัง ไอ้ทางไอ้เวนเนี่ยอ้าวเวนหายหมดแล้ว
เอ้าใครชุบไปหมดแล้ว
โอ้ยกูจะตายไอ้บ้าเอ้ยเรือมีเรือมีเรือ
โอ้ยมียาอีก
มีเรือมีเรือมีเรือ
เฮ้ยยังดีมีเรือ เอา
อีบอดเวนนั่นหายแล้ว แล้วแม่งอันติดเฮียอะไรเนี่ย
เร็ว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 
โอ้ยแล้วกูจะตายไอ้เวนเอ้ยไปทางไหนเนี่ย
ฟังนะ เร็ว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 
อ้ากูจะตายแล้วโอ้โน บอดโง่ก็หายไอ้เวนเอ้ย
ก่อนว่าผมว่าผมตายก่อนดีกว่าเพราะเลือดผมเหลือ3
เวรกรรม
ต้องไปโดดก่อน มันจะได้ชุบแล้วเลือดมันจะได้สาด
โอ้โหเสียงโคตรดังเลย
ใครว่าตกแล้วเลือดลดอ่ะ
เราก็ขอเข้าวงให้ได้ก่อนแล้ววะ
ปั๊มหรือแพ็คดีกว่า ปั๊มส้มอ่ะ
โทษ ช่างโชคร้าย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีคนยิงอยู่น้ำมันก็จะหมดไอ้บ้าเอ้ย น้ำมันหมดบัง มาผิงไฟอันดีกว่าโอ้ เอาบังไปไหนเนี่ยบังผิงไฟนี่เอาบังทำไมมึงอยู่โน่นนะ
ลงมาไง
เอา มันลงตอนไหนเนี่ย
เอา
เวรแล้ว
ไม่เห็นนะ
เออไม่เห็นนะไม่ทันได้ดู
เอา
แต่ไม่เป็นไรผิงไฟอยู่
อ่ะ โอ้ไม่มียาเลยคืออะไรวะ
โอ้ยโชคดีมิ
พี่มาหาผมดีกว่ามา
นี่กำลังไป
ผมจะ โดดฆ่าตัวตายเพื่อให้พี่ฉุบแล้วเลือดจะได้ลดเหลือน้อย เดี๋ยวไปหาเองนะ
ไม่เป็นไรคนละครึ่งทางแล้วกัน
มันมีรถไม่เป็นไร
โอเค ผิงไฟอยู่ โชคดีแม่งมีก่อแล้วกูแล้วแม่งของอย่างแกลบเลยที่นี่ โอ้โหมึงทำเหี้ยอะไรบัง <laughs> ขับอะไรแบบนั้น
ขับแบบใหม่
แล้วอีเวนบอทแม่งไปแล้วหายเลยไอ้บ้าเอ้ย
เอาไอ้บอทเวน มานี่มานี่มานี่
มันตะไปแล้วไปแล้ว
โชคดีมาเจอไอ้นี่พอดีเลย
เออ โอ้โหเต็มละ สดชื่น ไม่ใช่เอิร์ธแต่ก็สดชื่นได้
เอา เอา
เก็บสไนไว้แล้วกัน ช่างโชคร้ายหมอบนดอยทำตัวแหลกเหลว มีน้ำมันด้วย
เฮ้ย เสียงฮอใครมาวะ หนีดีกว่า
เรามีน้ำมันแล้วไปเลย
ครับ
โอ้โห <laughs> ต้นไม้แม่งไม่ยอมออกอีกปีนึง
ต้นไม้ไม่พังวะคืออะไรวะ
เนี่ยแม่งบางทีจอยกูเป็น เดี๋ยวนะลอง reset จอยดิ อ้าวอะไรเนี่ยทำไมอยู่ลงจากรถเนี่ย เอารถหาย อ่ะไป ช่างโชคร้ายหมอบนดอยทำตัว เร็ว
ข้างหน้ามี
มีอยู่ ไง โอ้โหแม่ง ไม่ได้วะเกือบพังรถสิบ้าเอ้ย มันมีบอทด้วยพวกเวนนี่ โอ้โหเกาะกูหายเลย โอ้โหดิฟ โอเคเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันนะ
มาพี่เติมอีก มาถอยหลังอีกนิดนึง ไป มีของไหม
ไม่มีอะไร
ไม่มีที่อะไรเลย ว่างเปล่า โอเคจอยเริ่มจะมันดีขึ้นแล้ว โอ้นั่นไงเตาปฏิกรณ์ เหลือ16คนมา ช่างโชคร้ายหมอบนดอยทำตัวเล็กเลว โอ้โห โอ้โหสนามแข่งเชดเด้ เฮ้ยถ้าไอเป็นในรถนี้มันขับได้ไหมนั่นอ่ะทำไมมันดูดิ คืออะไรวะเนี่ย
ไม่น่าได้
ขับไม่ได้จะมันวางไว้ทำเหี้ยอะไรนะ
เป็นพ็อป
พอประกอบฉากเฉย
เฮ้ยคนเหลือแค่3คน ที่เกียจขับและวงเหลือแค่นี้
ไป กูทิ้งถังน้ำมันเลยกัน อ๋อมีกอให้เก็บเอาเก็บไว้ก่อน โอ้โชคดีแม่งเจอเห็ด มีหีบอยู่ตรงนี้ เยี่ยม มีกระสุนเล็กน้อย กระสุนนี่น้อยเหลือเกินเนี่ย นี่มันโดโน่ฟาร์มนี่หว่าเฮ้ยคน เหมือนค่อยๆเดินอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆพี่เลย
เห็นแล้วมันอยู่นอกบ้าน
โอเค
เข้าไปแล้วมั้ง
อยู่ใกล้ๆพี่เนี่ย มาดิ
อยู่ไหนอะ
เรียกปืนอารมณ์อยู่ใกล้ๆพี่
โอ้ยวันนี้แม่งยิงไม่โดนเลยอะไรวะ ไม่เคยเป็นเลยนะ
โดนอัดลมไป
ลูกซองมันจะต้องยิง
แบบเต็ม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 หน้า เกือบตาย
อะไรวะวันนี้ยิงไม่โดนเลยเป็นไรวะเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> เยี่ยม มันตายเลยเฮีย
ไม่ผิวอ่ะ เมื่อวานผิวกว่าวันนี้
วันนี้ไม่เฟี้ยวเลย
อะไรก็ไม่รู้ วันนี้เล่นมั่วทรงจัด
ของดี เก็บแทนสไนแม่งเลยไม่เอาละสไน เฮ้ยวงมาวะ เฮ้ยคน อยู่ไหนอะ
โอ้ยนู่นอยู่ตรงนี้
กำลังไป ใจเย็นนะ
โอ้ยตัวเดิมที่เรา มันนี่มันแบบ
เดี๋ยว sniper กูทิ้งมาแล้ว เข้า ตายแล้วมันเจ็บมาก
มันหาเลยเหรอ ตายหนึ่งกัน
เฮียอะไรเนี่ยหนีไปไหนเนี่ยมันหนีไปแล้ว ยิงไม่โดนเลยเนี่ยมัวแต่โดดอยู่ มันหนีไป
โอ้
เวนเลย
เอารถไล่ตามมัน โดด
ก็เฮ้ยกินก่อน มันก็คงมาแหละ เฮ้ยมันยิงกันอยู่ตรงนู้นข้างหน้า
ก็ตัวที่ใช้
มันน่าจะยิงไอเนี่ย อ่ะระวังด้วย มันอยู่บนหลังคา
น้ำมันหมดเฉยรถเวน เดี๋ยวเจอสูตรเดิมนะแซวเรือก่อนนี่ไงเรือตั้งอยู่ตรงนี้พอดี
โอเค บ้านเลยบัง
สูตรเมื่อวานเนี่ย
สูนวาน
ที่เราชนะ
เรือชนะ ไอ้นี่เรือที่พี่ทิ้งไว้หรือเปล่าวะน่าจะเรือที่พี่ทิ้งไว้น้ำมันจะหมดแล้ว
เพราะใช้เรือ
แต่กระสุนไม่หมด
ยังเต็มหลอดเต็มหลอดเลย
เอาเหรอ
มันสลับ เราจุดเอง
ระวังนะอยู่บนเรือนะ มันเป็นเป้านิ่ง
นั่น
โอ้โหกูไม่ขึ้น มันอยู่
โอ้ยแม่งแย่งกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห
มันระเบิดตดมีอะไรวะ
ระเบิดตดไอ้นี่ไง ไอ
มาพี่นะ
้ มันลดแรงไหมไอ้ระเบิด แม่งมีเอมิเนมปืนเอมิเนมมีสนุปด็อกมีบอดอีก ไอ้พวกเหี้ยนี่แหละเมื่อกี้ที่ยิงเราอะ เป็นไร ตาแรกก็ยังว่าแล้วเดี๋ยวพี่ปิด จะได้มีเน็ตดีหน่อยเอาอากาศก็ไม่ได้มีใครดู แม่งไปไหนหมดไม่รู้